สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะ สำหรับสายฮบน้อย นะสายฮบน้อย ก็วันนี้มาเล่นกิจกรรมใหม่ ลงทุน500 บาท เนี่ยเติมมาละ500 บาท มาดูนะงบ500จะได้ ตัวดีๆสักตัวไหม หรือว่าไม่ได้เลย <laughs> มาแลก500 บาทได้52 เหรียญนะ52 เหรียญ มารับกิจกรรมข้างล่างกันก่อนมา 200M ได้ M เยอะอยู่นะ M ก็ได้เยอะอยู่นะ ถ้าเกิดเติม ไปถึง10,000นี่ ได้ M โคตรเยอะเลยแถมได้การ์ดไอคอนด้วย ข้างล่างนี้อะไรงง เดี๋ยวเราต้องเล่นถึงมันจะให้โบนัส ใบแรก ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวกด20 เหรียญสักทีไหม VIP อ่ะ ได้โบนัสมา2 อันนะ กดธรรมดาแล้วกัน รู้สึกว่ามันเปลืองสำหรับงบน้อย <laughs> ได้การบอก5มา2ใบ 50M เปลืองมากเล่น20 เหรียญเมื่อกี้ เป็นแนวทางนะเป็นแนวทาง ที่สุดท้าย ไม่ไป มาได้มีหนึ่งโบนัส โบนัสนี้น่าจะเอาไปเล่นข้างล่างนะ มันต้องมาลุ้นเอา200M ไปดิ บวก5หมด <laughs> นี่ไง จริงๆด้วยโบนัส เอามาเล่นข้างล่าง เพราะผมได้เล่นครั้งเดียว ผมได้4โบนัส <laughs> ขั้นต่ำมันได้เล่น3เอา เหมือนเอาเพชรมาเล่น3ก็ได้ของตามนี้นะ มา คัด200ชื่อนะ คัด200ชื่อ ก็เป็นอันว่าเสร็จไปดูของกันว่า ได้อะไรกี่อย่างแล้วก็ได้ตัวอะไรบ้างนะ เปิด M กันก่อนนะ เมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วนะ ตัดภาพมาไม่ทัน เงิน M ก็ได้เยอะอยู่นะ เมื่อกี้ผมมีอยู่60M นี่ก็ขึ้นมาค่านี้ ดูเอาเองนะเพื่อนๆ <laughs> ก็ประมาณ 1,800 เพราะผมมีอยู่ 60M ก่อนหน้านี้ มาการ์ดใบแรกกันเลยคัด200มาเปิดหัวมาตัวแรก ยังไง เดินมาแล้ว ญี่ปุ่นเหรอ กองหลัง บวก3 139 ล้านครับ โอ้โห การ์ดรวมปี <coughs> บวก3ถึง5มาเดียวกัน โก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  บวก3ด้วย โอ้โห ทำไมไม่มาบวก5วะ ต่อเลย วิ่งมาละเบอร์10ใครเอ่ย GR CM ตำแหน่งบวก5โอ้โห31 ล้าน อันนี้คือการ์ดที่ผมได้จากการเติมมา500 บาทนะที่เล่นกิจกรรมมา500 บาท TT อาร์เจนตินา19 ล้านนะ ต่อ การ์ดรวมปีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเคลียร์ การ์ด รวมปีทั้งหมดก่อนนะให้เหลือตั้งแต่ LS เดี๋ยวผมเคลียร์ รวมปีให้หมดก่อน LS เรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ขอกาก้าสักตัวเถอะวันนี้ <laughs> เป็นไปได้ไหมนะ เบอร์7ใครเอ่ย สเปน แหมเอ้ย <laughs> โคตรแพง เคลียร์การ์ดเอาเหลือแต่ LS ไม่กี่ใบละ รัวๆไป พิงออตกองหลัง 32M ดูอยู่เนี่ยเอาเครื่องคิดเลขบวกตามได้เลยนะว่า500 บาทเองจะได้กี่ M ทั้งนักเตะทั้งเงิน เงินนี้แน่ๆก็ 1,800 ที่ผมได้นะ ลุ้นนักเตะอีกนักเตะได้สัก 1,500 ก็โอเคแล้วรวมๆกันก็ตกอยู่ 3,000 มา LS ใบแรก หลังจากที่เคลียร์การ์ดรวมปีมาหมดมา LS ใครเอ่ย ตัวแรกก็หลักร้อยแล้ว หลักร้อยแล้ว ตัวหลังๆขอให้เพิ่ม ขึ้นกว่านี้นะ <laughs> ไม่ได้ไปดีก่อนนะ เพราะมันรวมปีด้วยไง เปิดทีเดียวหมดเลย ยังกี่ใบ โอ้โห เฮ้ย ใครวะ โอ้โหแพงอยู่นะ โกอะ โก LS ค่า FP มันเยอะ อยากใช้อยู่เหมือนกันเลยอยากใช้อยู่สักตัวเนี่ยค่า FP มันสูง ตัวดีๆนะ ไปรวมปีกันก่อน LS ครับ เบอร์14ใครวะ ร้อยกว่าเอ็มก็โอเคนะ ริเบอรี่นะ40 กว่าล้าน อยากได้เลยนะ ผมมีแล้ว <laughs> ลองเป็นตัวสำรอง มา ไป การร้อยชื่อนะ เบอร์7ใครโอ้ นึกว่าโดอ้วน ได้อยู่นะ โดอ้วนมันใส่เบอร์9นี่หว่า <laughs> เห็นบราซิลไอ้ตกใจโดอ้วนมานะโอ้โห ใช้ได้นะตอนนี้ก็ ขอแพงๆกว่านี้ได้ไหมกาก้า ใบที่เหลืออยู่อ่ะ อันนี้ขนาดคัดร้อยนะใช่ไหมเมื่อกี้คัดร้อยไหม มาเหลือ3ใบ เบอร์ไหนเบอร์11ใครอ่ะ 47M นะ <laughs> ในรูป หัวโล้นตัวจริง <laughs> รูปในเกมผมยาว เหมือนเซดอฟเลยเซดอฟก็ ในรูปก็ผมสั้น มากาก้าดีวะโอ้โห กล้องหลังอีกแล้ว มาใบสุดท้าย สาธุกาก้ามา จบละ กล้องหลังอีกแล้ว ตัวนี้ใช้เลยนะเดี๋ยวใช้ได้เลยตัวเนี้ย หมดแล้วนะ หมดแล้วนะสำหรับลบ500 บาท ดูกันได้อะไรมาบ้าง นี่นะสรุปก็ตามนี้นะ เงินผมก็ได้ประมาณ 1,800M นะนักเตะก็ ผมลองคำนวณดูแล้วก็ น่าจะสักประมาณ 1,600 1,600 1,700 ประมาณนี้นะ ดูกันนะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ คุ้มไม่คุ้ม เปิดได้ตัวอะไรสำหรับสายงบน้อยๆนะ ผม เล่นไม่เยอะเล่นไม่หนัก เล่นพอ สนุกสนุก 400-500 ก็ ถือว่าได้อยู่นะสำหรับใครหลายๆคนที่ว่างบน้อยๆ อยากจัดสัก 400-500 ก็มาดูเข้ามาดูกันได้นะว่า คุ้มไม่คุ้ม ลองเล่นดูได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะ คอมเมนต์ เยอะๆ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ